สวัสดีครับเทรนเนอร์วิกนะครับ ขอต้อนรับสาวๆของผมเข้าสู่รายการ Secret Room นะครับ วันนี้มีเรื่องราวของความสัมพันธ์นะครับ ที่น่าจะเป็นประโยชน์กับผู้หญิงทุกคนมาฝากสาวๆของผมกันอีกเช่นเคยนะครับ ในหัวข้อที่ชื่อว่าทำยังไงถ้ามีเรื่องผิดใจกันแล้วเขาเงียบนะครับ ผมเชื่อว่าไอ้ประสบการณ์หรือสถานการณ์อย่างเงี้ยมันสามารถเกิดขึ้นได้ในชีวิตรักของคนทุกคนทุกคู่เลยนะครับไอ้ moment ที่บางทีทะเลาะทะเลาะกันเนี่ยแล้วอยู่ๆผู้ชายเงียบนะครับเป็นธรรมดาเลยนะฮะจากประสบการณ์ชีวิตตัวผมเองเหมือนกันนะครับเวลาที่ผู้ชายเงียบเนี่ยผู้หญิงมักจะรุกมักจะโมโหเพิ่มนะครับว่าเฮ้ยมาพูดกันให้จบสิเคลียร์กันให้จบสิผู้หญิงมักจะเป็นเพศที่ชอบเคลียร์นะฮะดังนั้นทะเลาะกันทีไรผู้หญิงมักจะจี้แล้วใช้อารมณ์จี้ถามเดินตามอ่ะอย่างผู้ชายเงียบเดินหนีผู้หญิงก็จะเดินตามแล้วก็ไปจี้จี้จี้จนผู้ชายระเบิดอารมณ์ขึ้นมานะครับแล้วพอผู้ชายระเบิดอารมณ์ขึ้นมาหลังจากที่เงียบเนี่ยนะครับมันเลยกลายเป็นว่าทะเลาะกันหนักกว่าเดิมและรอบนี้มันจะจบลงได้ยากอาจจะเกิดการทุบตีขว้างปาข้าวของหรือใช้คำพูดที่รุนแรงเสียดแทงหัวใจกันยิ่งกว่าเดิมนะฮะใครเคยเป็นอย่างนี้แล้วยังทำซ้ำๆอยู่เนี่ยนะครับผมอยากบอกเลยให้สาวๆหรือผู้ชายที่ฟังอยู่ก็ตามเนี่ยนะฮะให้ลดไอสถานการณ์อย่างเงี้ยอย่าให้เกิดขึ้นกับชีวิตคู่ของเราบ่อยเกินไปเพราะอะไรเพราะเวลาที่เราโมโหแล้วเม้งกันแล้วทะเลาะกันจนรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันทำซ้ำๆทำซ้ำๆสมมติอาทิตย์หนึ่งมีทะเลาะแบบเนี้ยสัก สองสาม ครั้งนะครับเดือนหนึ่งเป็นกี่ครั้งแล้วล่ะสิบกว่าครั้งถูกไหมฮะแล้วพอทะเลาะกันมากๆเนี่ยทั้งผู้หญิงผู้ชายนะมันจะเกิดภาพจำติดอยู่ในจิตใต้สำนึกแล้วมันทำให้คุณทั้งสองคนเนี่ยค่อยๆเกลียดกันโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับความรู้สึกภายนอกคุณอาจจะรักและผูกพันกันแต่ความรู้สึกลึกๆในจิตใต้สำนึกเนี่ยคุณแฝงความเกลียดเอาไว้แล้วพอมันบ่มเพาะเป็นแรมเดือนเป็นแรมปีเป็นห้าปีเป็นสิบปีเนี่ยนะฮะคุณกับเขาจะหมด passion ต่อกันนะครับมันจะตามมาด้วยคำถามที่ผู้หญิงมาถามผมเยอะมากว่า ทำไมผู้ชายถึงไม่ทำการบ้านหรือผู้หญิงบางคนมาถามผมว่าทำไมพี่ถึงไม่มี อารมณ์ทางเพศกับสามีเลยคะถามไปถามมาสืบไปสืบมาอ๋อทะเลาะกันบ่อยตีกันบ่อยหมักหมมไอ้ความรู้สึกเกลียดชังชั่วร้ายอยู่ในจิตใต้สำนึกกันบ่อยๆนะฮะมันไม่ดีกับชีวิตคู่แน่นอนดังนั้นถ้า ส่อแววแล้วเนี่ยเหมือนที่ผมพูดเนี่ยเริ่มทะเลาะกันผู้ชายเงียบผู้หญิงไม่ยอมเงียบไม่ยอมหยุดอ้าวผู้ชายเดินหนีผู้หญิงเดินตามไปทะเลาะแล้วมันไม่จบไม่สิ้นเนี่ยควรจะเริ่มแก้ปัญหานี้แต่เนิ่นๆนะฮะคำแนะนำในคลิปนี้ของผมก็คืออยากจะฝากคนที่อารมณ์ร้อนทั้งหญิงชายนะโดยเฉพาะถ้าเกิดกรณีอย่างเงี้ยแบบทะเลาะกันแล้วแฟนเงียบผมบอกเลยนะอย่าไปจี้นะครับให้เราพยายามพอเขาเงียบเนี่ยคนใดคนหนึ่งเงียบเนี่ยคนที่เงียบก่อนเนี่ยคือเขาเริ่มพยายามควบคุมอารมณ์ตัวเองแล้วอย่างตัวผมเหมือนกันถ้าผมทะเลาะกับใครเนี่ยถ้า ยังรู้สึกว่าคุมอารมณ์ได้เนี่ยผมก็จะเสียงดังโวยวายสู้เต็มที่แต่เริ่มพอเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเรามันจะเดี๋ยวแรงกว่านี้แล้วเดี๋ยวเราจะด่าเขามากกว่านี้หรืออาจจะ มีความโกรธเกรี้ยวฉุนเฉียวกว่านี้ผมจะใช้วิธีการเงียบขณะที่เงียบเนี่ยเหมือนเหมือนที่โบราณชอบสอนน่ะนับหนึ่งถึงร้อยในใจเงียบแล้วก็พยายามสงบสงบสงบนะฮะแต่ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่หยุดแล้วพยายามจี้ด้วยคำพูดที่มันเสียดแทงใจหรือคำพูดที่แบบโอ้โหถ้าด่าอันนี้มาอีกฝ่ายนึงต้องระเบิดแน่ๆเลยก็ยังจะพูดมาอีกเนี่ยในที่สุดอะไอคนที่เงียบมันเงียบไว้ไม่ไหวนะฮะแล้วมันก็จะระเบิดออกมาจนทะเลาะกันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตนะฮะสาวๆสังเกตนิดนึงเมื่อไหร่ก็ตามเหมือนที่ผมบอกเชื่อผมแล้วชีวิตคุณจะมีความสุขขึ้นเชื่อผมเถอะนะฮะเมื่อไหร่ก็ตามที่แฟนของคุณพอทะเลาะกันอยู่แล้วเขาเงียบเนี่ยผมแนะนำให้คุณจงเงียบด้วยนะครับ เวลาที่ต่างคนต่างเงียบเนี่ยมันจะทำให้เราไปสงบอารมณ์ตัวเองแยกกันได้ยิ่งดีสมมุติบ้านมีหลายห้องอย่างเงี้ยหรือมีหนึ่งห้องนอนคอนโดหนึ่งห้องนอนหรือมีคนละมุมอย่างเงี้ยไปอยู่คนละมุมเลยนะฮะช่วงที่ทะเลาะกันสุดๆแล้วพอฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเงียบปุ๊บพอเราเห็นเขาเงียบปุ๊บเนี่ยมันเหมือนภูเขาไฟสึนามิอะนะฮะพอเขาเงียบแปลว่าเขาต้องระงับอารมณ์ที่มันมันร้อนแรงอยู่แล้วดังนั้นจงเงียบด้วยนะครับแล้วแยกออกมาไปหาอะไรอย่างอื่นทำให้ใจเย็นลงนะฮะถ้าอยู่ในบ้านเดียวกันหรือในห้องเดียวกันไม่ได้ก็อาจจะเดินออกไปก็ได้นะฮะออกไปซื้อของซื้อขนมซื้อไอติมกินนะฮะซื้อช็อกโกแลตกินให้มันรู้สึกลื่นลมไอไอศครีมกับช็อกโกแลตเนี่ยนะฮะมันจะช่วยได้ดีให้ผู้หญิงอารมณ์เย็นขึ้นนะครับหาติดตู้เย็นไว้ก็ได้ใครทะเลาะกับแฟนบ่อยๆหาไอศครีมกับช็อกโกแลตติดตู้เย็นไว้พออารมณ์ไม่ไหวแล้วว่าเถียงเถียงเถียงด่าด่าด่าจนผู้ชายเงียบแล้วพอผู้ชายเงียบหยุดเลยนะฮะหยุดเดินไปเปิดเปิดตู้เย็นไม่ใช่เปลี่ยนเดินไปเปิดตู้เย็นเลยนะฮะหยิบไอติมมากินเลยนะครับสักพักหนึ่งหรืออาจจะโทรไปเมาส์กับเพื่อนก็ได้หรือไปทำอะไรก็ได้ไปออกไปข้างนอกไปรดน้ำต้นไม้หรืออะไรอย่างเงี้ยให้ใจเราเย็นลงเดี๋ยวพอต่างฝ่ายต่างเย็นลงนะครับแต่ละคู่มันใช้เวลาไม่เหมือนกันบางคู่ผ่านไป สองถึงสาม ชั่วโมงอาจจะเย็นแล้วนะฮะบางคู่อาจจะต้องแบบรอให้ข้ามคืนถึงจะเย็นนะฮะแล้วพอใจเย็นลงค่อยพยายามพูดดีต่อกันนะครับพูดดีต่อกันแล้วไอ้เรื่องที่มันคาอยู่ผู้หญิงเนี่ยชอบเคลียร์ผมเข้าใจนะว่าผู้หญิงทุกคนเนี่ยมีปัญหาและชอบเคลียร์นะครับอย่าเพิ่งไปเคลียร์หน้างานนะครับผ่านไปสักคืนนึงพอใจเราเย็นลงหรือถ้าบางคนเย็นยากผ่านไปสักวันสองวันก็ได้แล้วค่อยกลับมาคุยใหม่มาเคลียร์เรื่องนี้ใหม่แต่ก่อนที่จะเคลียร์เนี่ยถ้ามันเป็นเรื่องร้ายแรงจริงๆหรือมันเป็นปัญหาใหญ่จริงๆเนี่ยเว้นระยะจนเราหายอารมณ์ที่มันหงุดหงิดแล้วอะนะครับง้อกันก่อนดีกันก่อนนะครับถ้าเขาไม่มาง้อเราก็ไปง้อเขาก่อนง้อผู้ชายไม่ยากนะครับหาของกินอร่อยๆที่เขาชอบเนี่ยทำกับข้าวถ้าคุณเป็นคนทำกับข้าวทำกับข้าวที่อร่อยๆที่เขาชอบมันก็เป็นการง้อแล้วนะฮะหรือถ้ารู้ว่าเขาชอบกินอะไรเนี่ยหาของกินที่เขาชอบมาให้เขากินนะฮะหรือไปเอาใจไปไปบีบนวดไปซบแล้วทำหน้าแบ๊วยิ้มหัวเราะอะไรก็ได้เป็นแฟนกันเนี่ยสังเกตทุกคนต้องสังเกตนะว่าแฟนเราเนี่ยมีจุดอ่อนตรงไหนที่เวลาเราทำแล้วเขาหายโกรธเราทำแล้วเขาหายโมโหเนี่ยจงทำลดทิฐิลดอีโก้นะครับและจงทำในสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้คุณง้อกันแล้วคืนดีกันได้ไม่ต้องมา มัวแต่คิดว่าเอ้ยคนนั้นผิดต้องง้อคนนี้ผิดต้องง้อถ้าเราฉลาดเราสำนึกได้เรารู้ตัวได้เร็วกว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยต่อให้เราไม่ผิดเราก็ง้อได้แล้วพอง้อเนี่ยพอเขาดีกับเราแล้วเนี่ยเราสามารถใช้ช่วงเวลาที่อารมณ์ดีเนี่ยมาพูดถึงเหตุผลที่เราทะเลาะกันว่ามันเกิดจากอะไรแล้วจะแก้ไขกันไปยังไงแล้วก็พูดด้วยสติแล้วมีเหตุผลและใจเย็นกว่าไอ้ครั้งที่วันที่มันทะเลาะกันบ้านแตกนะครับอันนี้ฝากไว้เลยนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เห็นอีกฝ่ายหนึ่งเงียบอย่าไปจี้อย่าไปสาดไฟสาดน้ำมันใส่อย่าไปจี้ชัยจุดที่มันเป็นจุดด้อยหรือด่าด้วยถ้อยคำที่ทำให้อีกฝ่ายเจ็บแสบจนเลิกเงียบและหันกลับมาทะเลาะนะฮะอันนี้ไม่ดีเลยไม่ดีอย่างที่สุดเสื่อมในเรื่องของความรู้สึกความรักที่มีต่อกันรวมไปถึงสร้างความเกลียดในใจนะครับใครเรียนรู้เทคนิคเหล่านี้จากตนเองไม่ได้หรือไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้วิธีการที่จะปฏิสัมพันธ์กับคนรักหรือคนรอบตัวยังไงเนี่ยผมมีสอนเรื่องราวเหล่านี้ไว้แบบละเอียดเลยนะครับในคอร์สออนไลน์ของผมนะครับที่ชื่อว่า On Advance นะครับคอร์สนี้ผมจะสอนให้ผู้หญิงปรับทัศนคติแต่แรกเลยนะครับเริ่มจากการปรับอีโก้ในตัวเราอีโก้คืออะไรคือไอ้ self confidence คือความมั่นใจในตัวเองความเป็นตัวของตัวเองเนี่ยมันมีมันดีแต่มันยังอยู่ควรจะอยู่ใน limit ที่กำลังดีที่มันไม่สูงเกินไปจนที่มันไปเดือดร้อนหรือมันไปทำให้คนอื่นทุกข์ใจนะฮะอันนี้ผมสอนไว้ใน On Advance รวมไปถึงเวลาทะเลาะกับแฟนจะอ้อนแฟนจะเอาใจแฟนหรือจะทะเลาะกับคนรอบตัวที่ทำงานหรืออะไรเงี้ยมีวิธีการปรับตัวเองจูนตัวเองให้เข้ากับคนอื่นได้เนี่ยเราต้องทำยังไงเราต้องเริ่มจากที่ตัวเราเองก่อนแล้วเริ่มยังไงบ้างเนี่ยใครทำไม่เป็นหรือใครมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์กับคนรอบกายรวมไปถึงคนรักเนี่ยมาเรียนรู้ได้จากคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่า On Advance นะครับแล้วคุณจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่คุณจะกลายเป็นที่รักของคนหลายๆคนรอบตัวโดยเฉพาะแฟนหรือสามีของคุณเองนะครับอันนี้ก็เลยเอามาฝากเป็นความรู้ให้สาวๆในคลิปนี้นะครับหวังว่าหลายๆคนจะได้ประโยชน์แต่ถ้าใครมีปัญหาที่ลึกล้ำกว่านั้นทักไลน์มาคุยกับผมได้ที่ไลน์นี้นะครับ at เทรนเนอร์วิค นี่นะครับหรือถ้าใครอยากจะปรึกษาเพื่อนผู้หญิงด้วยกันในสังคมที่มีแต่ผู้หญิงล้วนๆอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปเนี่ยนะครับก็เข้าสมัครเข้ากลุ่มลับของผมได้เป็นกลุ่มลับที่ชื่อว่า Secret Room Plus นะครับกลุ่มนี้จะมีแต่สมาชิกสาวๆล้วนผู้หญิงล้วนนะฮะตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปีไปจนถึง Unlimited นะฮะมีหลายรุ่นคุณน้าคุณป้าคุณพี่คุณน้องคุณยายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเข้าไปคุยไปปรึกษาเรื่องความรักเรื่องบนเตียงกันได้ในกลุ่ม Secret Room Plus นะครับอยากรู้ข้อมูลก็ทักมาที่ไลน์นี้เช่นเดียวกันนะครับ at เทรนเนอร์วิค นะครับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้หวังว่าเรื่องราวของผมจะทำให้หลายคนคิดได้แล้วก็หันมาปรับความเข้าใจกับคนรักแล้วก็ปรับจูนความรักของคุณให้มีความสุขมากขึ้นโดยที่ไม่มีทิฐิหรือความเกลียดชังทำให้ความรักมันเสื่อมหรือ passion มันหมดไปนะครับฝากไว้นะครับแล้วเจอกันครับจะทำอย่างไรให้ผู้หญิงน่ามองชวนมองน่าคบหาน่าเข้าหาน่าค้นพบการดึงบุคลิกจุดเด่นของตัวคุณออกมา สวัสดีครับเทรนเนอร์วิกนะครับ ผมมีเคล็ดลับการสร้างเสน่ห์มาฝากสาวๆของผมกันครับ On Advance เป็นคอร์สออนไลน์ที่ผมรังสรรค์มาจากประสบการณ์ชีวิตของผมนะครับ ในคอร์ส On Advance นี้นะครับ ผมจะสอนให้คุณได้รู้จักเสน่ห์ของตัวเอง ได้ปรับทัศนคติแนวความคิดบุคลิกจุดเด่นของตัวคุณ สิ่งเหล่านี้มันเป็นอาวุธสำคัญที่จะพัฒนาให้ผู้หญิงเป็นที่สนใจ สาวๆหลายคนมีปัญหาเรื่องไม่มั่นใจในตัวเอง ไม่กล้าเข้าหาผู้คน เมื่อคุณได้เรียนในคอร์ส On Advance นี้ คุณจะรู้วิธีการปรับตัว การดึงเสน่ห์ของตัวเอง ผมสอนตั้งแต่ฝึกให้คุณยิ้มยังไง ให้มีเสน่ห์ การพูดคุยกับคน มีวิธีการเข้าหาผู้คนยังไง นำเสนอในรูปแบบการสอนที่เข้าใจง่าย ผมจะสอนเทคนิคในการเข้าหาผู้ชายเจ็ดสไตล์ เจ็ด บุคลิก คุณไปชอบเพย์บอยผู้ชายรูปหล่อ มีวิธีการยังไงที่จะทำให้คนหล่อหรือเพย์บอยมาติดใจในตัวคุณนะฮะ รวมไปถึงลีลาวิธีการอ้อนบนเตียง ผู้หญิงจะสามารถอ้อนผู้ชายให้เขาติดใจหลงไหลในตัวคุณได้ด้วยท่าทางอะไรบ้างนะฮะ ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งหลงไหลนะครับ แล้วก็ติดใจในเสน่ห์บนเตียงของเราจนไปไหนไม่รอด ผมยังสอนให้สาวๆรู้จักวิธีการอ้อนในรูปแบบต่างๆ ให้เหมาะกับเสน่ห์และบุคลิกของแต่ละคน อย่างเช่นอ้อนแบบแบ๊วๆนะฮะ ถ้าใครมีความน่ารักหรือมีนิสัยที่น่ารักอยู่แล้ว จะเสริมเสน่ห์ให้คุณน่าสนใจ และก็ทำให้ผู้ชายติดใจมากขึ้น ทุกอย่างมีเทคนิครวบรวมเอาไว้ในคอร์สออนไลน์คอร์สนี้นะครับ รวมไปถึงผมยังมีละครตัวอย่างเป็นแบบฝึกหัดนะครับ เป็นวิธีการอ้อนแบบไหนที่ควรทำ อ้อนแบบไหนที่ไม่ควรทำ บางคนดำเนินชีวิตคู่มาในแนวทางที่ผิดๆ เอาแต่ใจตัวเองมากเกินไป ขี้งอนมากเกินไป อ้อน Advance จะทำให้คุณเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ มั่นใจในตัวเอง รู้จักนำบุคลิกด้านดีของตัวเองมาใช้ และจะทำให้คนรอบกายคุณตกหลุมรักคุณ ไม่ใช่เฉพาะผู้ชายของคุณนะครับ เพื่อนฝูงที่ทำงานญาติพี่น้องรวมไปถึงพ่อแม่แฟน มั่นใจในตัวเองมากขึ้น และมีความสุขกับชีวิตครับ อย่าลืมนะครับ On Advance แล้วเจอกันครับ